เมียผมแก่กว่าผม
เยอะไหม
ก็ไม่เยอะเลยแต่ดูสภาพดูสภาพสิ
ภรรยาพี่ดูเด็กเลยเพราะว่ายังไม่ได้จัดฟันยังไม่ได้จัดฟันเลยผมดูแล้ว
ไอ้บ้า
ร้อยมุกพันห้า
ทำไมผมพูดเรื่องมีเมียเด็กทำไมต้องตัดหน้าไปที่วีรศักดิ์นินจักรเพราะ เนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทำไมเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านนี้แล้วไง คุณเคยเห็นไหมคุณเคยเห็นไหม
ตัดไป
พอแบบว่าพอใครคุยอะไรสักอย่างก็ต้องตัดไปคนที่แบบหน้าคนที่มีความรู้เรื่อง เฉพาะด้านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเออเช่นแบบว่าเฮ้ย
ถ้าเราพูดถึงว่าผู้หญิงมีแฟนเด็กกว่าภาพก็ตัดไปอีกเหมือนกัน
นั่น นี่ผมพูดมีเมียเด็กปั๊บคนมีประสบการณ์เขาตัดเลยปั๊บ
เขาบอกเขาบอกมือให้ด้วยเขารู้ว่ากล้องจะตัดเขา
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยคนนี้ไม่เลยเมียไม่เด็กแล้ว
ไม่เด็กแล้ว
เมียไม่เด็กแล้ว
เมียผู้ใหญ่แล้ว
เมียแค่ยี่สิบห้าใช่ไหมเมียยี่สิบห้า
ห้าสิบเจ็ดแล้วครับ ห้าสิบเจ็ดแล้วครับ
เอาคนล่าสุดสิเอาคนล่าสุดสิเอาคนล่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
สาบานสาบาน
โอ้ตายเราไม่เล่นกันถึงตาย
ไม่
เตรียมไปงานพี่เอสกันเร็ว
พี่ผมถามจริงเท่าไหร่พี่ถึงคิดว่า
ก็เกินสิบปีผมว่า
เกินสิบป่ะแต่สำหรับพี่นี่ภรรยาพี่เนี่ยห้าปี
ห่างกันฮะสองปีเอง
สองปีเองพี่ไปเจอที่ไหน
ก็สมัยทำงานเริ่มทำงานใหม่ๆ
อ๋อพี่เป็นหัวหน้า
ร้านไหนร้านไหนที่
ร้านไหน ทำงานบริษัททำงานบริษัทสิ
เพื่อนเพื่อนแนะนำงานในกลุ่มเพื่อนอะไร
นั่นแน่
ปิ๊งเลยไหมปิ๊งเลยไหม
ก็ตอนนั้นเรามันดาวเด่นมันรอดาวเด่นมันรอเราก็เลือกได้ ตอนนั้น
โอ้โห พี่
เลือกเลือกกลุ่มอยู่ใช่ไหมพี่เลือกกลุ่มอยู่ใช่ไหมเลือกกลุ่มอยู่ใช่ไหม
เวียมันยังไม่กล้าพูดงี้เลยนะ
ไม่ใช่มันอยู่ที่คนไงคนเราแสดงว่าอยู่เป็นนะเลือกกลุ่มก่อนนะ กลุ่มนี้หน้าตาดีไปอยู่กลุ่มนู้นดีกว่า
ไอ้กลุ่มไหนที่หน้าตาไม่ดีเราไปอยู่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพื่อนพี่เขามีแต่ตะภาพน้ำทั้งนั้นเลย
ตัวเองเป็นเต่าโดดเด่นโดดเด่นอยู่คนเดียว
อ๋อเนี่ยแล้วกันแล้วไอ้ในหมู่เพื่อนเนี่ยในหมู่เพื่อน
ครับนี่สำหรับแฟนก็อายุห่างกันแค่สองปี
แต่จริงๆแล้วถือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงเนี่ยถ้าสองสามปีถือว่าหมู่เพื่อนฝูง
เราเนี่ยใครได้ไปก็เหมือนมีผัวเด็กตลอดเวลา
ทำไม
จริงนะผมไฟยังไม่ขึ้นเลยผมไฟยังไม่ขึ้นเลย
พี่อีทพี่อีทต่างพี่เท่าไหร่ต่างกัน
เมียผมแก่กว่าผม
เยอะไหม
ก็ไม่เยอะเลยแต่ดูสภาพดูสภาพสิ
ดูสภาพนึกว่าเด็กกว่าพี่
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยอยู่เป็นไอ้เนี่ยอยู่เป็นดูสภาพดูเหมือนเด็กกว่า
ภรรยาพี่ดูเด็กเลยเพราะว่ายังไม่ได้จัดฟันยังไม่ได้จัดฟันเลยผมดูแล้ว
ไอ้บ้า วันนั้นนะ Star Wars เข้า ผมไปดูกับเมียเลยเพิ่งคนถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ถ่ายรูปเมียพี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโยดาโยดา ไปดูหนังเมียหนาวเมียห่มผ้ามาแล้วเดิน ตอนเมียฟันดับเง
ร้อยมุกพันห้า